สวัสดีปีใหม่เพื่อนๆทุกคนนะคะ ก็วันนี้กลับมาทำงานกันเหมือนเดิมละ หลังจากที่แอดมินหยุดไปหลายวันเลยนะ ก็หวังว่าทุกคนจะยังไม่ลืมแอดมินกันนะคะ และสำหรับในคลิปนี้ก็เหมือนเดิม แอดก็หาข่าวสารจากสื่อต่างประเทศมาเล่าให้กับเพื่อนๆได้ฟังกัน ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะ และถ้าพร้อมแล้วเราก็ไปอัปเดตข่าวสารของปีศาจแดงประจำวันในวันนี้พร้อมๆกันได้เลยจ้า เรามาเริ่มต้นกันที่เรื่องของหมากกันก่อนเลยค่ะ มันมีการเปิดเผยว่าโอลิมปิกมาร์เซยเนี่ยไม่ได้อยากจะได้อองโตนี่มาร์ซิยาวเข้าทีมแต่อย่างใดนะคะ ก็ย้อนกลับไปก่อนหน้านี้มันมีข่าวว่าอองโตนี่มาร์ซิยาวเนี่ยเป็นเป้าหมายของสโมสรโอลิมปิกมาร์เซย เห็นบอกว่าพวกเขาต้องการที่จะเซ็นสัญญากับอองโตนี่มาร์ซิยาว เพราะถึงแม้จะไม่สามารถแจ้งเกิดกับปีศาจแดงได้ แต่ยังไงซะก็น่าจะสามารถเล่นให้กับโอลิมปิกมาร์เซยได้แบบสบายๆนะคะ รวมถึงลีกในประเทศฝรั่งเศสด้วย เพราะเป็นลีกที่เคยเล่นอยู่มาก่อนหน้านั้นอยู่แล้วนะคะ แต่ประเด็นก็คือเมื่อคืนที่ผ่านมาค่ะ มันมีสื่อท้องถิ่นที่ชื่อว่าสื่อลาโปวอง ซึ่งก็เป็นสื่อท้องถิ่นในเมืองของมาร์เซย ที่เอามาตีเอาไว้ว่าข่าวนี้เนี่ยมันไม่เป็นความจริงแต่อย่างใด มาร์เซยไม่ต้องการอองโตนี่มาร์ซิยาว เนื่องจากค่าเหนื่อยของหมากเนี่ยค่อนข้างแพง เรียกได้ว่าแพงมากจนเกินไปซะด้วยซ้ำ ทำให้พวกเขาคิดว่ามันไม่น่าจะคุ้มสักเท่าไหร่ที่จะพยายามลงทุนซื้อหมากเข้ามานะคะ สู้ลองไปเอากองหน้าที่ดีกว่านี้ น่าจะคุ้มค่าคุ้มราคามากกว่านะคะ ทีนี้มาต่อกันที่พี่จ้อนต่อเลยนะคะ ได้มีการเปิดเผยว่าเอริกเทนฮากได้มีการเรียกร้องให้บอร์ดบริหารของทีมเนี่ยต่อสัญญากับจอห์นนี่อีแวนไปอีกสักหนึ่งปี ก็สำหรับจอห์นนี่อีแวนก็เป็นการเซ็นสัญญาในแบบระยะสั้นตั้งแต่ช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมา เนื่องจากในตอนนั้นเนี่ยแข้งกองหลังของปีศาจแดงก็เจ็บกันละนาวเลยนะคะ ตั้งแต่ลิซานโดมาติเนส ลาเฟวาราน แล้วก็วิกตอร์ลินเดเลิฟแล้วสุดท้ายก็เห็นว่าจอห์นนี่อีแวนเนี่ยเข้ามาขอซ้อมกับทีมพอดีนะคะ แล้วตอนซ้อมก็ทำหน้าที่ได้ดีด้วย เทนฮากก็เลยจับเซ็นสัญญาระยะสั้นกับทีมในตอนอายุ สามสิบห้า ปีนะคะ แต่ก็เซ็นแค่ปีเดียวนะ ซึ่งทว่าล่าสุดสื่อ Daily Mail ได้ออกมาเปิดเผยว่าด้วยการที่ในซีซั่นนี้จอห์นนี่อีแวนเนี่ยลงสนามไปทั้งสิ้น สิบห้า เกมเลยนะคะ แถมเป็นตัวจริงไปถึง สิบ เกม นั่นหมายความว่าเขาถือเป็นอีกหนึ่งแข้งที่มีส่วนกับทีมค่อนข้างมาก ทำให้เทนฮากคิดว่าควรที่จะต่อสัญญากับอีแวนไปอีกสักหนึ่งปี อย่างน้อยๆประสบการณ์ของเขาก็ยังสามารถช่วยเหลือทีมในระยะยาวได้นะคะ ก็เลยมีการร้องขอไปที่บอร์ดบริหารว่าให้ทำการต่อสัญญากับจอห์นนี่อีแวนซะ อย่างไรก็ตามนะคะ ในตอนนี้ทางบอร์ดบริหารก็รับเรื่องไว้พิจารณาก่อนนะคะ ยังไม่มีการตัดสินใจอะไรใหญ่ๆทั้งสิ้น เพราะจำเป็นจะต้องรอการตัดสินใจของทางเซอร์จิม รวมถึงบอร์ดบริหารชุดใหม่ก่อนนะคะ เพราะตอนนี้บอร์ดบริหารเนี่ยกำลังมีการปรับเปลี่ยนกันอยู่นะคะ ต้องเอาคนเก่าๆเนี่ยออกไปก่อนนะ แล้วรอบอร์ดบริหารชุดใหม่เข้ามาบริหารงานก่อนค่ะ ทีนี้เรามาต่อกันที่เรื่องของราฟาเอล วารานกันหน่อยดีกว่านะคะ ได้มีการเปิดเผยว่าในตลาดเดือนมกราคมนี้เนี่ย ปีศาจแดงก็พร้อมที่จะรับทุกๆข้อเสนอในการขอซื้อราฟาเอล วารานนะคะ แต่ข้อเสนอนั้นจะต้องเหมาะสมด้วยนะคะ ก็สำหรับราฟาเอล วาราน ในตอนนี้หลายๆสื่อก็รายงานออกมาไม่ค่อยจะเหมือนกันสักเท่าไหร่ บางสื่อก็บอกว่าวารานเนี่ยไม่พอใจเอริกเทนฮาก แล้วก็ต้องการที่จะย้ายทีมออกไปนะคะ ส่วนบางสื่อก็ด้านออกมาบอกว่าวารานยังมีความสุขดี แล้วก็พร้อมที่จะทำงานร่วมกับเอริกเทนฮากเหมือนเดิมซะอย่างนั้น ซึ่งแอดมินก็งงกับสื่อต่างประเทศเหมือนกันนะ แต่ประเด็นก็คือเมื่อคืนที่ผ่านมาทางสื่อฟุตบอลอินไซเดอร์ได้รายงานข่าวด่วนเอาไว้นะคะว่าราฟาเอล วารานเนี่ยอนาคตของเขาไม่ค่อยแน่นอนสักเท่าไหร่ แต่สิ่งที่แน่นอนก็คือในช่วงจบฤดูกาลวารานจะหมดสัญญากับทีมนะคะ และปีศาจแดงก็ไม่อยากที่จะเสียวารานออกไปแบบฟรีๆ ถ้าหากในเดือนมกราคมนี้มีทีมใดก็ตามที่ยื่นข้อเสนอในระดับที่ปีศาจแดงนั้นพอใจ ปีศาจแดงก็พร้อมจะปล่อยวารานออกไปนะคะ แต่ถ้าหากข้อเสนอมันไม่โดนใจ พวกเขาก็จะเก็บวารานเอาไว้ใช้จนหมดสัญญาไปเลยนะคะ ซึ่งก็ไม่มีปัญหาแต่อย่างใดนะ ถ้ามันจะเป็นแบบนั้น อย่างไรก็ตามนะคะ หลักๆที่ปีศาจแดงอยากจะได้ค่าตัวของวารานที่มันสูงหน่อยเนี่ย มันก็เป็นเพราะอยากจะเว้นช่องว่างเกี่ยวกับกฎ Financial Fair Play ขึ้นมาอีกนิดนึงนะคะ ถ้าหากว่าวารานขายออกจากทีมได้ในราคาดีๆ พวกเขาก็น่าจะสามารถทำให้มีโควต้าในการซื้อนักเตะหน้าใหม่ในระดับสูงเข้ามาด้วยนะคะ ถ้าหากได้เงินถูกเกินไปเนี่ย เงินมันก็ไม่น่าจะพอที่จะไปซื้อนักเตะราคาแพงนะคะ ก็น่าจะได้พวกเกรดนักเตะเกรด บี อะไรประมาณนี้ ซึ่งปีศาจแดงคิดว่าถ้าหากได้นักเตะเกรด บี ก็เอาราฟาเอล วารานนี่แหละ ใช้เป็นจนจบซีซั่นไปเลยก็แล้วกันนะคะ ทีนี้เรามาปิดท้ายกับข่าวเกี่ยวกับการขายออกแบบรัวๆกันหน่อยดีกว่านะคะ มันมีการเปิดเผยจากสื่อสปอร์ตโมนะคะว่าในตลาดเดือนมกราคมนี้ ปีศาจแดงน่าจะปล่อยนักเตะออกไปอย่างต่ำๆเนี่ยสามคนเลยนะคะ ก็สำหรับในตอนนี้ตลาดนักเตะก็เปิดแล้วนะคะ แต่สำหรับปีศาจแดงเองในตลาดเดือนมกราคมนี้ก็น่าจะเงียบเหงาพอสมควรเลยแหละ เนื่องจากกำลังติดกฎข้อบังคับ Financial Fair Play อยู่นะคะ เพราะถ้าหากยังขายขายออกไปไม่ได้เนี่ย ก็ค่อนข้างที่จะลำบากนะคะ ถ้าจะซื้อนักเตะหน้าใหม่เข้ามา แล้วทว่าล่าสุดมันมีการเปิดเผยจากสปอร์ตโมนะคะว่าปีศาจแดงเตรียมที่จะระดมทุนครั้งใหญ่ในการซื้อนักเตะหน้าใหม่เข้ามานะคะ โดยการระดมทุนครั้งนี้ก็คือการปล่อยนักเตะหลักๆออกไปประมาณสัก สาม คนนะคะ และนักเตะที่เป็นตัวเต็ง สาม คนแรกเนี่ยก็คือเจดอนซานโช คนที่สองก็คืออองโตนี่มาร์ซิยาล และคนที่สามก็คือฮันนิบาลเมดบี้นะคะ ซึ่งทั้งสามคนนี้เนี่ยทางสโมสรคิดว่าถ้าหากขายทั้งสามคนออกไปก็ไม่น่าจะส่งผลกระทบอะไรกับทีมนะคะ เนื่องจากอยู่กับทีมก็ไม่ค่อยที่จะได้ทำประโยชน์อะไรอยู่แล้ว สู้ขายทิ้งไปเลยน่าจะดีกว่านะคะ ถ้าขายทั้งสามคนนี้ได้ก็น่าจะได้เงินเข้ามาอยู่ในระดับเกือบ แปดสิบ ล้านปอนด์นะคะ เพราะเห็นบอกว่าทางเจดอนซานโชปีศาจแดงอยากได้สัก ห้าสิบ ล้านปอนด์ หมากก็อาจจะสัก สิบ ล้านปอนด์นะคะ อันนี้แอดมินเนี่ยให้แบบแพงเลยนะ ส่วนทางฮันนิบาลเมดบี้ก็น่าจะอยู่สักหลักสิบ สิบ ยี่สิบ ล้านปอนด์อะไรประมาณนี้นะคะ โดยในตอนนี้สำหรับเจดอนซานโชเนี่ยก็กำลังมีข่าวพัวพันอยู่กับ สาม สโมสร ไม่ว่าจะเป็นโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ ยูเวนตุส แล้วก็ทีมในซาอุดิอาระเบีย แต่ทางปีศาจแดงอยากจะขายให้ทีมจากซาอุมากที่สุดนะคะ เนื่องจากพร้อมที่จะจ่ายเงินในระดับ ห้าสิบ ล้านปอนด์มากที่สุดแล้วนะ ส่วนอองโตนี่มาร์ซิยาลตอนนี้ก็กำลังมีข่าวพัวพันกับทีมในประเทศฝรั่งเศสเป็นหลักเลยนะคะ แล้วก็สำหรับฮานิบาลเมดบี้เนี่ยในตอนนี้ก็มีข่าวพัวพันกับทีมในประเทศตุรกีเป็นหลักนะคะ แล้วก็จะมีกับพวกทีมในอังกฤษด้วยนะ ทั้งพรีเมียร์ลีกแล้วก็ลีกแชมเปี้ยนชิพนะคะ อย่างไรก็ตามนะคะ จริงๆยังมีนักเตะอีกสองคนที่อยู่ในลิสต์รายชื่อด้วยนะ ไม่ว่าจะเป็นคาเซมิโร่แล้วก็ลาเฟลวาราน แต่ทั้งคู่เนี่ยมีความเป็นไปได้สูงเลย ว่าน่าจะยังได้ไปต่อกับทีมจนจบฤดูกาลนี้นะคะ แต่ถ้าหากจะเป็นตลาดเดือนมกราคม ก็น่าจะเป็นสามคนนี้ก่อนนั่นแหละ ที่น่าจะได้ออกไปจากทีมนะคะ อ่ะ ก็จะประมาณนี้นะ ก็ผ่านกันไปเรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับอัปเดตข่าวสารของปีศาจแดงในรอบเช้านี้ ก่อนจะจากกันไปขอย้ำอีกทีนึงนะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็รบกวนกดไลค์กันคนละหนึ่งไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะคะ ส่วนสำหรับในคลิปนี้เนี่ยมันก็หมดเวลาของแอดละ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ